สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันพฤหัสที่ สิบแปด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้าน หลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพันนาจังหวัดสกลนคร พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคานำพวกนี้งัวกับเขาหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ งัวควายก็มีอยู่ได้มื้อนี้งัวเขาเจ้าว่างัว ราคามันอยากตึงแน่จักหน่อยมื้อนี้พี่น้องเพิ่นว่าราคาอยากแพงจักหน่อยว่าซั่น สำหรับผู้อยากซื้องัวถูกนั่นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้องัวมันราคามันอยากแพงจักหน่อยเด้อเพิ่นว่า นี่พี่น้อง งัวเนื้อก็ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้ว งัวเลี้ยงก็แพงจังหน่อยนะงัวเนื้องัวเลี้ยงก็แพงพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แม่นแพงแห้งเด้ก็ซ้ำซื้อพ่อซื้อพ่อขายกันนั่นล่ะแต่ว่ามันหันราคาดีกว่าเก่าจักหน่อยพี่น้องฮะเบิ่งน้ำกันเป็นจังไดก็ได้
แม่ลูก
โอ้ลูกเล่ขึ้นข้ามเถอะวะ
ลูกนี่
จักบาทล่ะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน ลูกเล่ลูกแม่ย่างดีบ่หรือลูกผู้
โอ้ลูกผูลูกแม่ขายแล้ว
ลูกตัวเถิก ลูกแม่ขายตะดนติ
ลูกลูกมันตัวแม่ข่อยขายแล้ว
โอ้
ขายหาหมื่นกว่าลูกมัน
ลูกมันน่ะตัวเดียวนั่นห่วยคักก็ว่า
เขาให้หาหมื่น
มันเหลือเท่าไหร่บาทนี่
อันนี้แม่มันบ่
เออแม่ก็ลูกนี่
แม่แม่ก็ลูกสามสิบห้า
โอ้สามหมื่นห้าพันนี่พี่น้องแม่ลูกงัวเลี้ยงอันแม่แดงๆเฮาบ่ บ่แม่นมีมีตัวเดียวนี่บ่
เหลือแม่ลูกนี่ละ
โอ้มีเหลือแม่ลูกนี่ล่ะพี่น้อง
ตัวอื่นก็บ่ต้องว่าเหลือดอก
เพิ่นว่าบ่ต้องว่าเหลือเพิ่นว่าเพิ่นเจียไปส่งเขาอยู่
มี ที่ไปส่งเขาเจ้าอยู่
เบอร์เขาเบอร์หยังเนาะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดนี่พี่น้องเป็นงวดงวดไทยใหญ่บ่ฮะแม่นบ่
จักว่ามันส่งลูกดี
มันส่งลูกลูกมันขายหาหมื่น
เบิ่งเนี้ยเนี่ยขายหาหมื่นกว่า
นั่นพี่เนี่ยเนี่ยลูกพี่น้อง ลูกลูกสาวมันน่ะหาบักไงขายหาหมื่นพุ่นนี่
หาหมื่นกว่า
มันก็สิออกลูกได้งามเหมือนกันเนาะ นี่นี่ นี่พี่น้องเพิ่นลูกเพิ่นน่ะแต่ว่าเป็นลูกเล่ตัวนี้
ตัวนี้เขาสะสมเดี๋ยวลองมึง
บ่ โอ้ส่งลูกอีหลีพี่น้องแม่นี่ สามหมื่นเท่าไหร่ก็ฮะ สามหมื่นห้าราคาห้อง นั่นสิต่อได้อีกพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย มันให้ลูกงามคืออย่างลูกมันขายหาหมื่นพุ่นว่าเอาผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเอาสองหมื่นแปดพันพี่น้อง ลูกตัวเถิกเนาะเป็นงัวเล่อันแม่นี่เล่ก็เล่เท่าไรเล่นี่ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องนี่สายเล่มีแม่ลูกพี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้สองหมื่นแปดอันแดงๆนั่นเด้สัน โอ้แม่นี่ม่านเนาะนี่พี่น้อง อันนี้ม่านนี่สองหมื่นสามพันนี่ม่านแล้วเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวบาทนี่แม่ลูกเล่นี่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่พี่น้องนี่ ราคาห้องต่อรองได้เบิดแล้วเนาะ มีอีกวะ
ยังยังลายอยู่พี่พี่
ใช่เหรอ โอ้มาทางพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่
อัน
มันบ่เดี๋ยว
นี่ก็แม่นบ่เอาพูดอะไร
เสียได้ว่าเดี๋ยวว่าท่านได้เห็นว่า
หลายแนวเด้อบาทนี่อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
สามมา
จักโต
สอง
โอ้นี่สองตัวนี่สามหมื่นพี่น้องนี่นี่สามหมื่นราคาห้องต่อรองได้เนาะเบอร์เขาเบอร์ยังศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่เอาพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่นี้เนาะ
แม่ แม่มันแยกกันแม่บ่ เดี๋ยวจักบาทละนี่
เจ็ดพันห้าครับ
ไปไปมันบริเวณค่า
โอ้เจ็ดพันห้าร้อยเจ้าให้เท่าไหร่ล่ะ
เอาเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าครับนี่
โอ้หกพันล่ะ เพิ่นพอจะได้เจ็ดพันห้าบาท
เจ็ดพันห้าครับนี่
ว่างามเนาะ เจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้อง ของพ่อแก้วหลุดอยู่บ่ล่ะพ่อแก้วบ่หลุด <laughs> เอาเบอร์มาบ่หลุดก็ได้สองศูนย์ยังพ่อแก้ว เบอร์เจ้าเบอร์ไหนล่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
แปดสี่สองหนึ่ง
แปดสี่สองหนึ่ง
เจ็ดพันห้า
เอาโทรไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อกระสันเขาเจ้าเอาก่อนเด้ ข่าวพี่เท่าไหร่ละห้องไว้นี่ ตัวละ
สามหมื่นเจ็ดพัน
โอ้ก็บ่แพงตัวละสองตัวนี่บ่สามหมื่นเจ็ดพันนั่น นี่พี่น้องเพิ่นว่าสองตัวม่านมันบ่
มัน
สามหมื่นเจ็ดพัน
มันผจญ
แยกกันได้เด้เนาะ แยกถึงตัวละหมื่นบ่
แยกกันสิ
ถึงตัวละหมื่น
เอา
เพิ่นว่าแยกอาหารเอาว่าซั่น โอ้ตัวนั้นสิบเก้าสิบ ตัวนี้สิบแปด ตัวนี้สิบเก้า สิบแปดกับสิบเก้าหันแยกแพงแน่เนาะ เพิ่นว่าหันแยกนี่แพงเด้ แต่ว่าหันซื้อรวมนั่นสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ด
แน่สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งส่งบ่บาทนี่
รถไหนอยู่
ส่งเนาะ
สองกิโล
โอ้ส่งได้สองโลว่าซั่นเบอร์เบอร์เฮาพ่อใหญ่เบอร์เฮาตัวศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์สองห้าหนึ่ง
ศูนย์สองห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย
นอกจากคิดเป็นค่า
สองกิโลส่งฟรี หัวกระแตกเพราะหัวเดียวนี้ เล่เล่วัวผู้น้อยปีกว่าราคาแพงบ่ ก็ขึ้นน้ำโตได้พี่น้องแต่เป็นงัวเลยเล่แพงอยู่เด้ อันงัวเล่นี่ปีกว่ากับแพงเลยเป็นหมื่นห้าบุเด้ เป็นงัวเล่เป็นงัวลาดมันบ่แพง มันแพงงัวเล่อันนี้แม่ลูกจักข้างไผดอก แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าตามเลย แม่ลูกบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าเจ้าอยู่ไสมันไปไสล่ะ
แม่มันเขาไปไป
ไปเวียด
ผสมแล้ว
โอ้
ผสมทีม
ไปผสมเทียมจักบาทละนี่ ฮะตู้ฝน พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อย
โอ้พันสี่ร้อยว่าสัน พันหนึ่งได้บ่
หยุดเด้อ
เอาถึงเนื้อขอกยามันเบิดล่ะมันจะไหม้ปาก โอ้พันสี่ร้อยเพิ่นว่า บักเทิกเทิกด้วยแม่ล่ะเอาตัวแม่ตัวนี้แม่
เออ
โอ้ตัวแม่พันพันสี่ร้อยว่าซั่นพี่น้อง
อันนี้
พันสี่ร้อย
ใส่อุสุด
ไอเลี้ยงพี่น้อง เจ้าเจ้าของมันอยู่ไสดอก เป็นแม่ลูกบ่มีเจ้าของ เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไส บ่เห็นเจ้าของ บ่มีเจ้าของเนาะ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าเจ้าของบ่เห็น โอ้ บักใหญ่นึงให้เฮาหมื่นห้าวะนี่แม่ อืมมันเศร้ากว่าอยู่ตัวใหญ่มันเศร้าสี่เพิ่นบอก โอ้มันอยากจ่อยจักหน่อยเนาะ เพิ่นว่าอยากจ่อยจักหน่อยแม่ลูก ลูกตัวเถิกบ่ ลูกเถิกอย่างดี หมื่นห้าพันนี่ราคาห้องไว้เด้เนาะ ห้อง ตอนยามสิขายกันรถไอ้อยู่แม่นบ่มีเบอร์บ่บัดนี่
เบอร์อยู่น้ำร่องหมอก
โอ้ร่องหมอกโอ้เบอร์ท่านร่อง เบอร์อยู่ท่านร่องหมอกพี่น้องสิบห้าเพิ่นว่า ราคาอยากต่อรองได้อยู่เด้อเพิ่นว่า เนาะ
วันไหนว่าย่ำ
มันจอยก็เป็นรถล่ะ
เอาตัวไหน
นี่แล้วแม่ลูกนี่แล้ว
สิบห้า
นี่
ได้สิบสี่ห้าร้อย
โอ้สิบสี่ห้าร้อยก็ขายแม่นบ่
ขาย
นี่พี่น้องทั้งร่องหมอกแม่ลูก สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นว่าขายเลยว่าเบอร์เฮาเด้บัดนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
สองศูนย์สี่หนึ่ง
สองศูนย์สี่หนึ่งพี่น้องว่าจอยจังหน่อยบ่ไปหยังดอกที่หัวหายไปนำค่าซ้ำเศร้าอยู่บ่แม่น
สไตล์นี่สไตล์นี่รถคันนี้
บ่ มาแต่ไก่
รถคันนี้มาแต่ไกลสไตล์นี่
มาแต่ไก่ อืมมาถ่ายโม
เพื่อที่นอนนะเมียหน่อยลูกขึ้นมาได้
โอ้ค่าซ้ำเศร้าอยู่ เท่าไหร่ล่ะบักเทิกนี่ เศร้าสี่ โอ้สองหมื่นสี่พันนี่พี่น้อง ขายเลยเนาะงัวเถอะเขาเจ้าซื้อดีแท้ สองหมื่นสี่พันห้องไว้พี่น้อง
โอ้ยไอ้ขอยอมแล้วจะถือความครับ
สองหมื่นสี่พัน
นั่นแหละครับ
มันเป็นตัวผู้นี่แล้ว มันใหญ่อยู่เด้
ในหนา
หนาพร้อมแล้วงัวเนื้อเนาะ
หนามันลึก
มันเลิกบ่
บ่หนีดอก
มันเลิกบ่ เอาลงมาบักหำ
ไปไปลงไป
ต้น
ผมลงไปด้วย
จุด
กูอยู่บ่
บ้าใหญ่อยู่สมราคาอยู่
บางกันเลยมาดิ
แกล้งหัวลินๆเลยเศร้าซีว่าซั่น โอ้ห้อง
เย็นไม่พอยังก่อน
เพิ่นว่าจักบาทล่ะนี่
พอยัง
ใจ
ยืนนั่นใหญ่สูงใหญ่
ตัวใหญ่ไร งัวตัวไรบ่ เป็นแม่นางเพิ่นว่าจักบาทล่ะเพิ่นว่า ฮอดหมื่นบ่
จัก
ฮอดแล้วเนาะ เป็นแม่สาวพี่น้อง แม่แม่สาวแม่นาง ที่ว่าเจ้าของเขาให้บ่อยู่บ่เฮ็ดจังไดล่ะบัด เจ็ดพันห้าร้อย เป็นย่ายเลยไปเป็นอะไรไปย่ายไปนี่ยังมาเปลี่ยนมันบ่เขามันยาวซื้อลูกสามบ่นี่ เจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องราคาขายบ่หรือราคาห้อง ห้องไว้ซื้อพี่น้องบัตรขายก็สิบ่ฮอดดอกเนาะ นี่ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดพันห้ามาริโอเบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสองสี่พี่น้อง เจ็ดพันห้าราคาห้องต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อมัน เพิ่นว่ามันได้ลูกสามตัวเขาได้เป็นย่ายดอก มา
ผมอัดฟังแล้ว
บ่หรือว่าเป็นลบเวียดนะเป็นลบอันทางอันเขมรบ่ในเมื่อบ้านบ่ ห่วยถือปืนใหญ่เขาเด้อเจ้าเมื่อบ่ได้เด้อ ใช้งัวนั่น อยากเศร้าเอ็ดบ่ โอ้เพิ่นว่าอยากเศร้าเอ็ดว่าซั่นพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพัน มันมีลูกบ่นี่ บ่มีลูกท้องว่างมันมันเป็นหมันบ่ บ่เป็นหมันบ่ซั่นแต่ว่าหันบ่ทันได้เซิงเนาะ โอ้ขึ้นเท่านึงละหันบ่เซิงมัน โอ้เพิ่นว่ามันขึ้นมือนี่ว่าซั่น สองหมื่นหนึ่งพันเนาะจักตัวมานั่น อันนี้เด็ดนี่ สองตัวนี่บ่ บ่นึกว่าสองตัว สองตัวประมาณสองตัวแล้วพี่น้องอันนี้สิบสามห้าร้อย โอ้ราคานี่ต่อได้อีกเนาะ นี่พี่น้องมันอยากจอยจักหน่อย สิบสามห้าร้อยว่าซั่น ราคาห้องต่อรองได้ห่างย่อยเบอร์เขาเดี๋ยวบาทนี่
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หกสี่หก
หกสี่หก
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
ห้าสาม
ห้าสามเอาผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้องห่างย่อย เศร้าเอ็ด กับสิบสามต่อได้อยู่พี่น้อง จอย เจ้าบาทอะไรยายจอยคูนี่
รถอยู่ไหนเนาะ
พอแปดพันบ่นี่ หมื่นหนึ่งพุตี โอ้หมื่น เพิ่นว่าหมื่นหนึ่งผู้ใดพี่น้องนี่ ของยายจอยลูกตุ๊ดเถิกโอ้ยว่าหมื่นว่าซั่น ฮ่า เพิ่นบ่ โอ้
ลูกติดมา
ใช้ลูกเพิ่นน่ะ
ประเดี๋ยวตัวเมียนะ
ตัวแดงมันบ่ตัวเจ้าบาทน่ะลูกมันนี่ แม่มันขายแล้วบ่
ขายแล้ว
แม่ขายหลายไปไหน
ขายหมื่นสี่
โอ้แม่ขายไปหมื่นสี่ลูกจักบาทนี่
ลูกสองตัวเลยได้แปดพันห้า
โอ้สองตัวนี่เนาะนี่ตัวหนึ่ง
ตัวเซเมา
แปดพันห้าร้อยพี่น้อง แม่กับผู้นี่ ฟังนี่ตัวเถิกฟังนั่นตัวแม่ แปดพันห้าร้อยเนาะราคาห้องต่อรองได้สองตัวเบอร์เขาศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
สามหกแปดเก้า
สามหกแปดเก้านี่พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวหน่อย
ลุกไปอันนั้นเลยดิ
นี่ แปดพันกว่าหนึ่งตัวละถึงตัวละสี่พันต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาโทรมาเดี๋ยวตัวนี่เนาะ ลูกแม่ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่ลูกแรกบ่ เนาะ หมื่นสามพันห้าร้อยบาทราคาห้องต่อรองได้เนาะแม่นั่นเด้สันเอาเฮาบ่
แม่นี่สิบเอ็ดห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันเนาะแม่นั่นเนาะนี่พี่น้องราคาต่อได้อีกเพิ่นว่าเบอร์เฮาศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ศูนย์สองเก้าศูนย์พี่น้องผู้ใดจะได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ โทรเข้ามาเลยนี่ ต่อรองได้อีกอยู่เพิ่นว่านี่พี่น้อง สุดท้ายเท่าไหร่เจ้า
ก็ได้ได้สุดๆตัวบ่ต้องไปว่าเลย
สามพันครับ
สามพัน
โอ้ยก็ว่าจะความเดียวย้อนก็บ่เป็นแล้วเนาะ
เอาเบิ่งคนสักวันนี้เออ
ว่า
คนมีหน้ามีตาตามีเงินหลาย
โอ้แปดพัน ขายแล้วจักบาทบาทนี่ ขายแปดพันหาก็ได้ห้าร้อยเนาะนี่ตัวเถิงลูกตัวแม่ล่ะ ตัวแม่บ่ แปดพันห้าร้อยห้อยย่างเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกสอง
สามสองห้าห้า
สามสองห้าห้านี่พี่น้องผู้ใดอยากได้แม่งัวแม่เด้ เอาไปให้กินอาหารมันก็อ้วนเนาะ นี่ ตัวบอกใหญ่หนึ่งแปดพันห้าร้อยบาทมองขายเลย ห้ามต่อห้ามเยี่ยมห้ามประกันเพิ่นว่านี่พี่น้อง เพิ่นห้องผ่านบ่หลาย
ที่รอดเธอสองร้อยเอาเออนี่ล่ะจับได้บายได้ลูกได้คำได้
ตัวนี้บ่
วายฮีได้อยู่บ่
ได้ได้ได้บ่มีคำว่าเตะ
มันบ่เตะบ่จักบาทล่ะจับได้ใบได้นั่น ใส่ลูกมันเลย
เก้าวันนะอยากได้เก้าวันเจ็ด
โอ้ยได้เก้าพันเจ็ดร้อย
เออ เออ
มองขายบ่เก้าพันเจ็ดร้อยนี่
เออ
มองขายเลย
มองค่าย
ใส่ลูกมันเลยสั่น
ค่ายแล้วได้
โอ้มีแต่แม่มันบ่เก้าพันเจ็ดนี่
มีแต่แม่มัน
ลูกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หัวไทยใหญ่
งัวไทยใหญ่เบอร์เบอร์เฮาเด้ศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ดพี่น้องเก้าพันเจ็ดร้อย เพิ่นว่า
บัวบ่ถึง
เขาเลียดอ๋อว่าเขาตีมารถเจ้าของน่ะตีรถเจ้าของน่ะ ของห้อยต้อยบ่เพิ่นไปใช้ล่ะ เพิ่นว่าจักบาทล่ะนี่ แปดพันบ่รุ่นนี่ ห่วย อยู่เฮียนมันอ้วนกูนี่โยจะบ่ได้หมื่นอยู่บ่ แปดพันว่าซั่นพี่น้อง ฟังหกยังบ่ได้บ่ฮึ เนาะ ฮะ ขายเบิดล่ะ โอ้เพิ่นให้เพิ่นละเพิ่นบ่ขาย เพิ่นจะได้แปดพัน เอาไปบาทนี่ จักร้อยแล้วนั่น
ว่าซื้อพันหาเลยครับ
ซื้อพันหาแม่ไปใส่แม่ไปเวียด
พันเจ็ดเด้อพันเจ็ดเด้อ
แม่ไปไปบ่าวเวียดแล้วบัดนี้เอ้า บ่อุ้มไปเอ้า เนาะ ภาคแม่ภาคลูกแล้วมือเจ้า <laughs> โอ้งัวห้อยไผ่บาทนี่
หางการ
แม่มันหัวไทยเนาะ
วันไทยเขาครับ
หางขาวขาวบ่เบิดดอกหางการซื่อ
การหางการ
มัน
ม่านครับ
มันใกล้จักเดือนแล้ว
มันสิได้หาเดือนกว่าแล้วครับ
เพิ่นว่ามันห้าเดือนแล้วในราคาเพิ่น
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท รับประกันม่านพี่น้อง ราคานี่ยังต่อรองได้มากตัวเดียว
ครับมันเหลือตัวเดียวหัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวห้อยไผ่ว่านอนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาพี่น้องนี่โทรมาเลยนี่ราคาหลายไปเลย
หกพัน
หกพันซื้อๆนี่บ่โอ้สิบหก
หมื่นหก
หมื่นหกแม่นางสมเราไปนี่
บอบอยังผสม
ยังบ่สมหมื่นหกพันมาจากตัวบัดนี่
ตัวนึงนี่ล่ะ
มาตัวเดียวดีเนาะ
ครับ
แม่สาวงัวไทยเนาะ
ครับ
งัวไทยงัวไทยพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพัน ราคาห้องต่อรองได้เนาะ เบอร์เฮาเบอร์หยังละบาทนี่ ศูนย์เก้าแปด
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดศูนย์
เก้าหนึ่งแปดศูนย์เอาพี่น้องพ่อใหญ่หยังล่ะ
ห้องจันทร์
พ่อใหญ่ท้องจันทร์เนาะ
บ้านดอนกอย
บ้านดอนกอยพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพัน โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อตำบลสว่างเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้โทรมาเลยนี่โอ้
หมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่นะ
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
ครับผม
เพิ่นจะได้เจ็ดพัน
ผมว่าหกพันผมเอาอยู่หกพัน
เจ้าเอาหกพัน
เขารู้ไหม
โอ้เพิ่นว่า โอ้ หกพันอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวน้ำมาหกพันหา
โอ้หกพันหาเลยจ้าสี่ร้อยนี่ล่ะเอาหรือไปยังล่ะ มันจอยก็ซื้อหัวอาหารมันน้ำมันเมื่ออะไร ซื้อหัวอาหารสอบละสองร้อยห้าสิบไปกินสอบนึงก็สิบ่ใครขึ้นอยู่บ่
ไม่
เนาะ
มันก็ต้อง
งัวรุ่นนี้มันต้องใส่หัวอาหารจังหน่อยใส่ห้ามใส่หัวอาหารเอา เขาซื้ออยู่สิบหกเนาะแม่บางไงหนึ่ง สิบหกสี่ร้อยบ่หรือสามร้อย
ห้าร้อย
โอ้เอาห้าร้อย
เพราะว่าซื้อหกพันร้อย
อืมเพิ่นจะเอาสี่ร้อยดึงกำไรส่งบ่นี่
บ่ส่งสี่ร้อยนึงนะตะกลาง
หน้าตากลางโอ้นี่เขาไปนี่ สี่กิโลเนาะ
โอ้ยพอส่งไปส่งไว้ข้างหน้าไป
สี่กิโล
ส่งไว้นี่นะ
ไปไปส่งเนี่ยสิบเจ็ดบ่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ว่าจะให้ลูกหลานไปส่งพร้อมมันก็บ่ได้หยังเนาะบ่จะแม่นมันเดียวทางเดียวกันแวะส่งอยู่
โอ้ส่งบวกอีกสามร้อยเป็นหกร้อยเนาะ
ทางลาวมันเรียนผ่านหลายอยู่ทางบ้าน
นี่ดีนี่เข้าไปนี่ดีสี่กิโลเจ้าเจ้าไปใส่
เจ้าสิไปนาตกา
นี่เด้อเออหน้าตากลางพันพานอยู่นี่
วัดสว่างผมนะ
บ้านสว่าง
ฝากตาตะกลาง
โอ้ฝั่งหน้าตากลางได้สว่าง
วัดสว่างไกลๆอยู่เนาะ
โอ้สิบหก
บอกแล้วใครอยู่ไสอยู่นี่
สิบหกหน้าตาสว่างพี่น้องเอ้ยมาหาซื้อไปเลี้ยงเนี่ยเขาเจ้าซื้อเห็นบ่นี่ นะผู้อยากได้ก็ขายให้รถเร็ว
ได้บนรถเกนะ
มันเด้ผู้เสนอรถบ้านละบาทนี่ นั่นเด้เลือกเอาคันไหนจักบาทราคารถนั่น
บ้านนาตการ
นี่นี่พี่น้องแม่ลูกนี่เด้สิบสิบหก สิบหกสามร้อย สิบหกสามร้อย เพิ่นก็ได้กำไรสองร้อยหนึ่งผู้ขายก็ได้ เนาะผู้ซื้อก็พอซื้อเนาะ นี่นับนับนับ
บ่นับเลยบ่นับ
นับนับให้มันครบนับให้มันครบเนาะ นี่นี่พี่น้องแม่บางใหญ่หนึ่งสิบหกสองร้อยหนึ่งพอเอาแล้วนะ นี่ ให้เราจะไปส่งบ่นี่ ส่งขายดีรถเพชรบุรีเขามา เขาหาซื้อง้อโค้งง้อจอย นี่พี่น้อง เพราะว่าคนไทยบ่อยากขุน อันแพรภาคอีสานบ่ขุนส่งเขาไปห้างเพชรบุรีเขาเจ้าขุน เขาเจ้ามีอาหารดี แต่ว่ามื้อนี้ก็ราคาเพิ่นว่าราคามื้อนี้ก็คือว่าดีกว่าคู่มื้อนี้ราคาแข็งมาสั่นซ่าในห้อยเพิ่นเว้าเด้อันนี้เว้าตามในห้อยเพิ่นว่า ราคาอยากดีดอยากแข็งขึ้นกว่าเก่าอยู่ว่าซั่น ผู้สิมาซื้อราคางัวถูกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างัวมันราคามันแข็งขึ้นเด้ เฮ็ดพูดว่าซั่น พูดเท่าไหร่พูดละพันบ่ อุ้มเอาอุ้มเอา โอ้อุ้มเอาโลดเนี่ย นิดหน่อยนึง อุ้มเอาโลด แปด แปดร้อยบ่ติ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
โอ้ก็บ่มาเนาะไปต่อเขาหมดแล้ว
เจ็ดร้อยแปดร้อยว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ไปเวียดนามแล้ว ขายเรียบร้อยแล้ว โอ้ยังบ่ขายเขาให้เท่าไหร่ล่ะ
พันลูก
ลูกมันนี่เจ็ดพันบ่แม่ แม่
แม่หมื่นห้าร้อย
แม่กับลูกเท่าไหร่บัดนี่ แม่กับลูกรวม โอ้หมื่นแปดพัน แม่กับลูกนี่สิบแปดเพิ่นว่า ลูกเถิกงัวลูกแรกบ่ เพิ่นว่าลูกแรกแม่สมแม่เซิงอีกแล้วบ่ บ่จัก
ของเสื้อให้เจ้าของเสื้อให้เรา
ราคาหมื่นแปดพันพี่น้อง
เจ้าของเสื้อให้เรา
เออ สิบแปดนี่ต่อได้บ่นี่
แต่มันขึ้นกับซีเมียนมันอยู่เนาะ
บ่ โอ้เพิ่นว่าต่อได้บ่สิบแปดต่อได้ดอยหนึงเนาะ เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะบัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าแปด
แปดห้าแปด
แปดศูนย์สามเจ็ด
แปดศูนย์สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสิบแปดแต่ว่าเพิ่นว่าต่อได้ยี่ดอกว่าซั่น งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
หมื่นหนึ่งขาย
แม่ก็เมื่อแยกออกไปเพิ่นก็สิขายให้
งัวเขาชุ่มนั่น
ฮะ
ก็ใกล้เคียงนี่กับงัวแม่มึงคิดต่อ
โอ้เพิ่นว่าจักบาทล่ะ
คนซื้อแปดพัน
แปดพันหมดตินี่ โอ้เขาเจ้าซื้อกันได้นี่แปดพันพุ่นนี่ โอ้
ของใหญ่เก็ด
ซื้อแปดพัน โอ้ซ้ำนี่ก็ได้แปดพันเนาะ ขายดีราคาดีบ่รุ่นนี่ซ้ำนี่เนาะ
ขายมาตรฐาน
ราคามาตรฐานติ ต้องเอาไปเลี้ยงซะก่อนเนาะเป็นเป็นเนื้อบ่ได้เลี้ยงแล้วมันฮอดหมื่นบ่นี่อ้วนแล้วนี่ หมื่นกว่าพุ่นเนาะ
งัวแดง
โอ้งัวแดง เพิ่นว่าเอาไปเลี้ยงก็สิได้หมื่นแต่เพิ่นซื้อกันละแปดพันเพิ่นว่าสองว่าซั่น ของยายจอย สิบสองสิบสองเออผมละสิบสองแต่เราบ่ให้เบอร์ได้เราว่าคนโทรมาตัวเราดูโพด เนาะบ่ให้เราว่าเราคนโทรมาตัวเราเราว่า
เขาจอง
เออโทรมาแล้วมาจองไว้แล้วบ่มาเอาว่าซั่นแล้วเราเลี้ยงไว้ทาอยู่เป็นเดือนแล้วเราใจให้แล้วบ่ให้เบอร์อีกแล้วบัดนี้ <laughs> ถ้าอยากซื้อมาซื้อโลดแล้วว่าอยู่ตลาด โอ้เอาเบอร์ให้แล้วโทรมาตัวเราใหญ่เนาะ เอาอยู่ดอกเพิ่นว่า
แม่นี่
<laughs> ไม่ไผแต่โทรมาตัวเรา
แต่แม่งนี่เลย
บ่แม่นบ่ไม่ไทยเดียวกันเลยมาโทรมาตัวกัน
ใจกราบละ
เนาะ โอ้ว่าไปให้อื่นว่าไปให้อื่นให้เดียวกัน
ได้เดียวกันนี่
โอ้ยว่ารถชนรถเจ้าของว่า เปิดประตูมามันละใส่เจ้าของ โอ้ย
แม่งเมาเราเลย
นั่งโค้ยลงรถแล้วฮะ
โอ้มองขายนั่นหมื่น <laughs> แต่ว่าห้องห้องสิบเอ็ดว่าซั่น โอ้สิบเอ็ด งัวหน่อยๆเด้อพี่น้องเพิ่น งัวเถิกหน่อย งัวได้หลายมื้อเช้านี่ เลี้ยงงัวซ้ำนี่แหละแต่งัวเลี้ยงแต่ว่างัวเลี้ยงคนบ่ค่อยซื้อพี่น้องคนบ่ค่อยซื้อเลี้ยงมันก็เลยเหลือ แต่ว่างัวเนื้อขายดีราคาดีเพราะมื้อนี้ในห้างเขามาหลาย สรุปรายการมื้อนี้ก็คือราคาดีงัวขายดีพี่น้องงัวดีขายดีมันงัวโค้ง งัวจอยงัวโค้งเพชรบุรีเขามาพี่น้องเขาเจ้าซื้อบ้าน เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงร่ำรวย